อินโฟเล่าเรื่องเศรษฐกิจจังหวัดตาก ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาพรวมเศรษฐกิจจังหวัดตาก เทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน เศรษฐกิจจังหวัดโดยรวมมีสัญญาณขยายตัวร้อยละ สองจุดแปด เป็นผลจากด้านอุปสงค์ขยายตัวร้อยละ สิบเอ็ดจุดห้า ด้านอุปทานขยายตัวร้อยละ สองจุดสี่ ด้านเสถียรภาพเศรษฐกิจอัตราเงินเฟ้อขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดแปด และการจ้างงานในจังหวัดหดตัวร้อยละ ศูนย์จุดหก โดยด้านอุปสงค์ขยายตัวร้อยละ สิบเอ็ดจุดห้า เป็นผลจากดัชนีการใช้จ่ายภาครัฐขยายตัวร้อยละ สี่สิบห้าจุดห้า จากรายจ่ายลงทุนส่วนภูมิภาคขยายตัวร้อยละ สองร้อยยี่สิบสี่จุดสาม และรายจ่ายปีก่อนส่วนภูมิภาคขยายตัวร้อยละ หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดสาม ดัชนีการค้าชายแดนขยายตัวร้อยละ ยี่สิบหกจุดห้า จากมูลค่าการนำเข้าผ่านด่านศุลกากรแม่สอดขยายตัวร้อยละ สามร้อยสี่สิบแปดจุดห้า โดยมูลค่าสินค้านำเข้าที่เพิ่มขึ้นได้แก่ มูลค่าสินค้าประเภทแร่พลวง เศษอลูมิเนียมเก่า พริกสด และขมิ้นแห้ง และมูลค่าการส่งออกผ่านด่านศุลกากรแม่สอดขยายตัวร้อยละ สามจุดสอง โดยมูลค่าสินค้าส่งออกที่เพิ่มขึ้นได้แก่ มูลค่าสินค้าประเภทเครื่องดื่มชูกำลัง น้ำมันดีเซล เหล็กเส้นกลม และรถจักรยานยนต์ ดัชนีการบริโภคภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ สามจุดสี่ จากจำนวนรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่ขยายตัวร้อยละ ยี่สิบสามจุดหก โดยมีรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่จำนวน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า คัน เพิ่มขึ้นจากเดือนเดียวกันของปีก่อนจำนวน สองร้อยห้าสิบเก้า คัน ภาษีมูลค่าเพิ่มรวมทุกประเภทขยายตัวร้อยละ เจ็ดจุดศูนย์ และปริมาณการใช้น้ำประปาภาคครัวเรือนขยายตัวร้อยละ หกจุดหก และดัชนีการลงทุนภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่ง จากจำนวนทุนจดทะเบียนธุรกิจนิติบุคคลจดทะเบียนสะสมขยายตัวร้อยละ หกจุดสี่ โดยมีทุนจดทะเบียนสะสมจำนวน หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบแปดจุดสี่ ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากเดือนเดียวกันของปีก่อนจำนวน แปดร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท จำนวนธุรกิจนิติบุคคลที่ขอจดทะเบียนสะสมขยายตัวร้อยละ ห้าจุดห้า พื้นที่ที่ได้รับอนุญาตให้ก่อสร้างในเขตเมืองสำคัญของจังหวัดตากขยายตัวร้อยละ ห้าจุดห้า และปริมาณสินเชื่อคงค้างขยายตัวร้อยละ สองจุดห้า เศรษฐกิจด้านอุปทานขยายตัวร้อยละ สองจุดสี่ เป็นผลจากดัชนีผลผลิตภาคเกษตรกรรมขยายตัวร้อยละ หกจุดหนึ่ง จากปริมาณผลผลิตมันสำปะหลังโรงงานขยายตัวร้อยละ สองร้อยยี่สิบแแปดจุดเก้า โดยมีปริมาณผลผลิตจำนวน เจ็ดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสอง ตัน เพิ่มขึ้นจากเดือนเดียวกันของปีก่อนจำนวน ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหกจุดสี่ ตัน ปริมาณผลผลิตลำไยขยายตัวร้อยละ หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดห้า ปริมาณผลผลิตอ้อยขยายตัวร้อยละ เก้าสิบห้าจุดสาม รวมถึงด้านปศุสัตว์จากการขยายตัวของปริมาณโคเนื้อและสุกร และดัชนีผลผลิตภาคอุตสาหกรรมขยายตัวร้อยละ สองจุดหก จากปริมาณการใช้น้ำประปาภาคอุตสาหกรรมขยายตัวร้อยละ ห้าจุดหก จำนวนทุนจดทะเบียนโรงงานอุตสาหกรรมสะสมขยายตัวร้อยละ สี่จุดเก้า จำนวนแรงงานอุตสาหกรรมสะสมขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดสอง และจำนวนโรงงานอุตสาหกรรมสะสมขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดสี่ ขณะที่ดัชนีผลผลิตภาคบริการหดตัวร้อยละ สามสิบสี่จุดห้า จากยอดขายจากธุรกิจค้าส่งค้าปลีกเป็นสำคัญ โดยมียอดขายจำนวน หกพันเจ็ดจุดสอง ล้านบาท ลดลงจากเดือนเดียวกันของปีก่อนจำนวน สามพันสี่ร้อยแปดสิบเก้าจุดสี่ ล้านบาท เสถียรภาพทางเศรษฐกิจ อัตราเงินเฟ้อทั่วไปขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดแปด จากหมวดอาหารและเครื่องดื่ม และการจ้างงานหดตัวร้อยละ ศูนย์จุดหก ทั้งนี้สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ตาม คิว อาร์ Code นี้ ขอบคุณค่ะ